มันเครื่องก็ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับ ระบบน้ำ น้ำไม่ดันควันไม่ดำ เครื่องดี เช็คปั๊มมาเรียบร้อย เปลี่ยนสายพาน timing ให้ด้วย แบตเตอรี่ไฟยังแรงสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบมีรถจะมานำเสนออีกแล้วนะครับ ด้านหลังของผมเป็นกระบะหลักหมื่นกระบะตอนเดียว Toyota Hilux Mighty-x จดทะเบียนปี สามสี่ คันนี้เก็บงานเก็บสีเก็บช่วงล่างมาให้ใหม่เปลี่ยนสายพานนะครับให้เรียบร้อยเลย ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับรถจะสวยแค่ไหนโดนใจขึ้นหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนี่นะครับ Toyota Hilux Mighty-x จดทะเบียนปี สามสี่ คันนี้สีเทานะครับ ทำสีมาให้ใหม่ป้ายทะเบียนบอยไม้รอเรือ ห้าหนึ่งสี่หก จังหวัดลำพูน รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด นะครับโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนเด้อนะครับใครจะมาดูรถก็ได้ นะพี่น้องคันนี้เปิดราคาอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าเราทำให้ใหม่หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นสายพาน timing นะครับเช็คปั๊มทั้งระบบนะครับแล้วก็ทำสีให้ใหม่นะครับ ไฟตาเดิมนะครับของเดิมหมดไม่ว่าจะเป็นไฟตาไฟเลี้ยวไฟพวกเนี้ยนะ นะครับเดิมๆหมดไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ นี่ทั้งสองด้านเลยไม่แตกไม่ร้าว นะครับฝากระโปรงเดิม นะครับฟังเสียงได้นะครับรถรุ่นเก่าเหล็กหนาๆ โลโก้โตโยต้าตัวนี้นะครับนี่ก่อนที่จะมาเป็นสามห่วงนะครับนี่ เป็นตัวโตโยต้าตัวเดิมนะครับนี่โลโก้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่สวยงามครับคันนี้ได้ล้อกระทะนะครับแต่ว่าเขาใส่ขอบตัวนี้มาเพื่อความสวยงาม ส่วนดอกยางใช้กันเหลือๆนะครับวิ่งเข้าได้เข้าสวนสบายใช้กันยาวๆดอกยางเหลือเยอะ นะครับกระจกหน้าของเดิมนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวป้ายภาษีปีหกแปดนะครับต่อให้เรียบร้อย ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับนี่ฟิล์มก็ติดมาแล้ว นะครับ ยางแถบข้างตัวนี้ยังอยู่นะครับของเดิมยังอยู่นะครับ นี่นะครับนี่ สวยงามนะครับมีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับสายพานเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับสายพาน timing นะ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้ว ประตูฝั่งทางด้านห้องผู้โดยสารก็โอเคครับไม่ช้ำไม่เยิ้มไม่ย้อยนะครับนี่นะครับประตูสวยงามนะครับ เจ้าของเดิมเจาะใส่ลำโพงมา เบาะก็มีรอยฉีกขาดรอยแตกรอยงามั่งตามอายุการใช้งานนะครับไม่ใช่ปัญหานั่งได้นะครับนี่นั่งได้ ด้านหลังโอเคนะครับนี่ อุปกรณ์ประจงประแจไม่มีนะครับตามสภาพ แปดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมใช้งานเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับโอนได้นะครับ โอนได้ ขับถึงบ้านเราขับส่งบริการโอน บริการส่งนะครับสวยงามนะครับนี่ นะครับ พวงมาลัยธรรมดาไม่มีแอร์ แต่เก็บงานเก็บสีเช็คปั๊มให้แล้วนะครับนี่ ช่วงล่างสวยงามชัดทรงชัดซีสวยๆนะครับนี่ ชัดซีไม่ผุนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยปะรอยเว้ารอยแหว่ง ไฟท้ายสวยงามทั้งสองด้านนะครับนี่คันนี้ไม่มีมีอ่าไม่มีกันชนท้ายเด้อ นะครับกันชนท้ายไม่มีให้ โลโก้โตโยต้าของเดิมนะครับนี่เราไม่ได้ทำให้มันตัวนูนขึ้นมานะครับทำสีมา สวยพี่น้องเอ๋ย ใครอยากได้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทรถจอดอยู่สกลนครใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อน ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด ฝาท้ายก็ไม่ผุอีก นะครับ เอาไปบรรทุกมันบรรทุกฟางบรรทุกข้าวสบายเลยนะครับใส่คอกก็ได้เพราะเจ้าของเดิมเจาะรูมาแล้ว นี่นะครับ มีรอยเจาะรูอยู่ นะครับเปิดง่ายปิดง่ายสบาย นะครับ ยางอะไหล่มีหนึ่งเส้นนะครับช่วงล่างดีโช้คดีแหนบดีชัดซีสวย พื้นกระบะไม่ผุสวยงาม เห็นอยู่บ่พี่น้องเบิ่งเอาแน่ มันเหลื่อมตาจักหน่อยเด้อ <laughs> นะครับ ชึบ โอ้ยงามครับคันนี้งาม คันนี้สวยนะครับนี่เติมน้ำมันใส่ขี่อย่างเดียว เราทำให้ใหม่หมดเช็คให้เรียบร้อยอุ่นใจสบาย ว่าเติมน้ำมันอย่าแห้งขี่ได้สบายเลยล่ะประตูก็โอเค ด้านคนขับสวยงามนะครับสวยงามกระจกมือหมุน นี่ ขึ้นง่ายลงง่ายสบาย เพจจากโรง อ่าจากโรงงานยังอยู่ สายคาดเบลใช้ได้ เออใช้ได้อยู่ เลขไมล์ วิ่งอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโล สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับพวงมาลัย power power นะครับ power ไม่มีแอร์ เกียร์ธรรมดานะครับเบรกมือใช้ไม่ได้ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย นะครับเอาแบบเร็วๆเลยมันร้อนแดดนะครับ ชึ่งติดทีเดียวเลยนะครับชึ่งเลย ม่านวัดใช้ได้หมด ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ แต่ดัง แอร์ไม่มี ที่ปัดน้ำฝน ใช้ได้นะครับ อ่าที่ปัดน้ำฝนใช้ได้เอ้า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงห้องเครื่องของไมตี้คันนี้เครื่องยนต์ สอง แอล นะครับเชื้อเพลิงดีเซลเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย เชื้อเพลิงดีเซลห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะครับ พวกนี้ของเดิมหมดนะครับฝากระโปรงก็เดิมนะครับนี่ นะครับคานหน้าเดิมนะครับเลขคานหน้าเห็นเด่นชัดนะครับ อ่า เพจจากโรงงานที่ติดมานี่ยังอยู่นะตัวนี้นะนะครับ น้ำมันเครื่องก็ น้ำมันเครื่องมีไอนะครับ ระบบน้ำ น้ำไม่ดันควันไม่ดำ เครื่องดี เช็คปั๊มมาเรียบร้อย เปลี่ยนสายพาน timing ให้ด้วย แบตเตอรี่ไฟยังแรง นะครับ เพจจากโรงงานอยู่ครบทุกแผ่นนะครับอยู่ครบทุกแผ่น แปดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมใช้งาน รถสวยสภาพดีนะครับ สำหรับท่านนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Mighty-x กระบะตอนเดียวคันนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด นะครับใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเด้อรถจอดอยู่อำเภอคำตากล้าสกลนครนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดเนาะคลิปนี้ส้มแบกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ